คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำคำสั่งใหม่นะครับ ใน ZWCAD เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นะครับ ในส่วน สาม มิตินั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ วิธีใช้นะครับ ก็คือเราต้องปรับในส่วนของโหมดการใช้งานนะครับ จากโหมด สอง ดี ที่เป็น ทู ดี Drafting นะครับ Annotation เนี่ย เราเปลี่ยนเป็นในส่วนของ สาม ดี Modeling นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะ พอเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนนะครับ หน้าต่างการใช้งานเนี่ย เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเพิ่มในส่วนของงาน สาม ดี นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Ribbon Tab ที่เป็น Home เนี่ย จะเห็นว่ามีโหมดของ สาม ดี ขึ้นมานะครับ แต่ว่าคำสั่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับ จะเป็นคำสั่งนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ Base View นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าในส่วนตรงนี้จะมีคำสั่งเพิ่มเข้ามาก็คือ Base View นะครับ Base View เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งที่ช่วยเราในการออกภาพฉายนะครับ ที่เป็น สอง ดี จาก สาม ดี นั่นเองนะครับ ไปออกที่หน้า Layout นะครับ วิธีใช้งานนะครับทำยังไงก่อนอื่นเลยเนี่ย เราอาจจะต้องเปิดไฟล์ สาม มิติหรือ Insert ไฟล์เข้ามานั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ZWCAD ก็ได้ปรับปรุงในส่วนของการ Import ไฟล์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับของการ Import จะเห็นว่ามี Step ไฟล์นะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือ Step Import นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการนำเข้าไฟล์ Step ก็คือสามารถมากดตรงนี้ได้เลยในส่วนของ Insert นั่นเอง แล้วก็กดในส่วนของ Step Import นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Step Import Setting นะครับ ก็คือการตั้งค่าก่อนที่เราจะ Import ไฟล์ สาม ดี ที่เป็นไฟล์ Step เข้ามานั่นเองนะครับ วิธีเซตก็คือคลิกเข้าไปเลยนะครับที่ Step Import Setting นั่นเอง จะเห็นหน้าต่างของ Step Import Setting ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Target Drawing เนี่ย อ่า มันจะบอกเลยว่า Current Drawing ก็คือนำเข้านะครับนำเข้ามาที่ไฟล์ปัจจุบันที่เราเปิดใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ ส่วน New Drawing เนี่ยนะครับ ก็คือ Import เข้ามาแล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ ในส่วนของ Display Setting เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เลือก View ได้เลยว่าตอนที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาในรูปแบบของ View ไหนนั่นเองครับผม เราสามารถเลือกเป็น Top Bottom Left Right นะครับ Front นั่นเองนะครับ ตรงนี้ หรือเป็น Isometric ต่างๆนะครับ ในส่วนของ Visual Style เราต้องการเอาเข้ามาเนี่ยเป็นแบบ Wireframe ครับ หรือเป็นแบบ Hidden หรือเป็นการเฉดแบบต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบ Realistic นะครับ Contexture Shade พวกนี้นะครับ X-ray อะไรพวกนี้เรากำหนดได้เลยนะครับ เช่นถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราต้องการเป็นเป็นแบบ Shade of Gray นะครับเอาเข้ามาเป็นเฉดหรือก็เป็นสีเทานั่นเอง เราก็กดที่นี่ได้เลยนะครับ เลือกในส่วนของ Visual Style นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ Import Method นะครับ ก็คือเอาเข้ามาโดยตรงเลยนะครับ ก็คือตามตำแหน่งที่ part มันอยู่นั่นเองนะครับ ในพิกัดไหนเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนั้นเลย ในส่วนตรงนี้นะครับ specify insertion point ก็คือเราเป็นคนกำหนดเองได้นะครับ เราเป็นคนกำหนดเองได้ว่าเราจะไปลากวางตรงไหนนะครับ ในส่วนของ away นะครับ perform my current choice ก็คือถ้าเราติ๊กเนี่ยจะเป็นค่าเริ่มต้นที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองตอนครับ เมื่อเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็กดโอเคครับ ทีนี้ผมก็จะนำเข้าไฟล์ step ให้ดูนะครับ ผมก็มากดในส่วนของ Step Import นั่นเองนะครับ พอเราคลิกเข้าไป เราก็ไปค้นหาไฟล์นะครับ อย่างเช่นไฟล์ที่เครื่องผมเนี่ยเองนะครับ ก็เจอแล้วนะครับ เป็นไฟล์ step นั่นเองนะครับ กด Open ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมมีการกำหนดค่าไว้ก็คือเราลากเองได้นะครับ แล้วก็กำหนดเป็น view นะครับที่เป็นด้านที่เป็น left view นั่นเอง เราก็กดคลิกวางได้เลยครับปึ๊บนะฮะเห็นไหมฮะ มันก็จะกำหนดเป็นวิวรูปแบบนี้ให้เรานะครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นภาพ ไอ เอส โอ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ มาเช็คดูก็ได้นะครับ กดที่ Step Import Setting นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ผมกำหนดไว้เป็น เอส ดับเบิลยู Isometric แล้วก็เป็น Shade of Gray นะครับ แล้วก็เป็น New File ใหม่ครับ ก็คือตรงนี้จะเห็นว่า Cap File เนี่ย ก็คือมีการสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ Specify Insertion Point ก็คือผมกำหนดจุดวางเองนั่นเองครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราวางเรียบร้อยแล้วตามที่เราต้องการนะครับ อย่างรูปแบบภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ step ที่เรานำเข้ามานะครับ ต่อไปนะฮะ จะไปเป็นคำสั่งที่ผมจะแนะนำนั่นเองในส่วนของ Base View นะครับ ตรงนี้เมื่อเราได้ภาพมาแล้วนะฮะ เราสามารถกด Base View ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมขอปิดกิจก่อนนะครับ จากนั้นผมต้องการหมุนวัตถุนิดนึงให้มันอยู่ในภาพที่ผมต้องการนะครับ ผมคลิกที่นี่เลยนะครับ แล้วก็กดในส่วนของ Gizmo ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็นในส่วนของ Rotate Gizmo เพื่อที่จะหมุนงานนั่นเองนะครับ ก็คลิกที่แกนที่เราต้องการอย่างเช่นแกนตรงนี้นะครับ นะฮะแกน x อ่ะก็ใส่ไปเลย เก้าสิบ enter นะครับพอเราได้วิวที่เราต้องการแล้วเราก็ยกเลิกนะครับต่อมาเราจะมาดูในส่วนของคำสั่ง Base View นะครับใช้ยังไง ก็ขั้นตอนไม่ยากครับ เรากดที่ Base View นะครับ Base View นะครับปึ๊บมันจะให้เราทำการเลือกวัตถุนั่นเองนะครับ Select Object อ่ะก็ครอบเลยนะครับครอบเลย แล้วกดยืนยันก็คือ Enter นะครับ จากนั้นตัวโปรแกรมมันจะถามว่าให้ไปอยู่ที่ Layout หนึ่งใช่ไหมนะครับ เรากด Enter ได้เลย เช่นกันหรือเราจะกำหนดชื่อของ Layout เองก็ได้นะครับนะฮะในส่วนนี้ผมจะกำหนดเองนะครับว่าเป็นส่วนของ Layout อะไร อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรากำหนดเป็นชื่อ Layout ที่เราต้องการ อย่างเช่นผมกำหนดเป็น เอ สี่ นะครับนะครับ เอ สี่ แล้วกันนะครับ สาม ดี นะครับ จากนั้นเรากด Enter ได้เลยครับ มันจะ auto นะครับมาที่หน้า Layout อย่างที่แจ้งไว้นะครับ เราสามารถคลิกวางเลยก็ได้ แต่เราจะเห็นว่า choice ข้างบนนะครับ จะมีแท็บของคำสั่งเกิดขึ้นก็คือในส่วนของ Drawing View Creation นะครับ มีอะไรบ้างอย่างเช่นตรงนี้นะครับ Model Space Selection ก็คือเราสามารถกดตัวเนี้ยเพื่อไปเลือกโมเดลเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะมาออกภาพฉาย สอง ดี ที่หน้า Layout นั่นเองครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันให้เราเปลี่ยนวิวก็ได้นะครับ ว่าเราต้องการด้านไหนนะครับ อย่างเช่น จากด้านด้านที่เป็นด้าน front นะครับ เรากดเป็น back ปุ๊บจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ แล้วกดอีกทีนึงนะครับ เป็น top ก็จะเปลี่ยนเป็น top เลยเห็นไหมฮะหรือเรากดอีกทีนึงนะครับ เรากดอีกทีนึงเป็น left มันก็จะเปลี่ยนเป็น left ให้ครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่ทีนี้ผมขอกลับไปที่เดิมก็คือเป็น front นะครับ เมื่อได้เป็นภาพ front แล้วนะครับ ก็เรามาดูตัวอื่นต่อไปในส่วนของ Appearance ตรงนี้นะครับ ก็คือตอนที่เราวางเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้มันกำหนดเป็นลักษณะแบบไหน เช่นเป็น hidden line เป็น hidden line แล้วก็มีเส้นซ่อนด้วยนะครับ หรือเป็นแบบ shade with visible line ก็คือเป็นแบบเฉดมีเนื้อ solid นั่นเอง อันนี้ก็เฉดมีเนื้อ solid แล้วก็มีการโชว์ hidden line นะครับ ตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าสเกลเท่าไหร่ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เราจะวาง อย่างเช่นเราเลือกเป็นหนึ่งต่อห้า จะเห็นว่ามันเล็กลงนะครับ หนึ่งต่อ สอง ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะวางรูปแบบเป็นสเกลเท่าไหร่นะครับ ในช่องสเกลตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนการกดให้โชว์เส้นสัมผัสเส้นโค้งก็คือมีขอบของเส้นเกิดขึ้นจากเส้นโค้งนั่นเองนะครับ นะครับ ตรงนี้เราเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเรากำหนดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราคลิกวางได้เลยครับ ตัวนี้ผมกำหนดเป็นหนึ่งต่อสองนะ ก็คลิกวางปุ๊บ นะครับ อ่า มันจะขึ้น choice ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้น choice ตรงนี้ขึ้นมา ซึ่ง choice ตรงเนี้ยเราสามารถ move อีกทีนึงก็ได้นะครับ ซึ่ง choice ด้านด้านนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างที่ให้เรากดเลือกได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น orientation hidden line scale visibility move มันจะตรงกับด้านบนนี้นะครับ ถ้ากด select ก็เหมือนตัวนี้นะครับ model space selection กลับไปเลือกวัตถุเพิ่มในหน้าโมเดล orientation อันนี้ก็เลือก view ครับ ว่าจะเป็น view ไหนเหมือนกันนะครับ hidden line ก็จะตรงกับตรงนี้นะครับก็คือกำหนดได้เลยว่าจะเป็นการ แสดงภาพเป็นแบบแบบเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ Scale ก็คือตรงนี้นะครับหนึ่งต่อเท่าไหร่นะครับ Visibility ก็คือตัวนี้นะครับ Edge Visibility นั่นเองโชว์เส้นขอบด้วยไหมนะครับ Move ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วน Exit นะครับ Exit ก็จะตรงกับโอเคหรือกด Cancel ก็ได้ ในส่วนตรงนี้นะครับ เรากดในส่วนของ Exit ก็ได้ หรือกดโอเคก็ได้ มันจะ auto ครับสร้างภาพฉายต่อไปให้เรานะครับ เราสามารถที่จะลากไปทางขวาซ้ายลงขึ้นได้นะครับอลองกดดูโอเคก็ได้ครับปุ๊บ เนี่ยครับมันจะ สามารถสร้างวิวโดยการลากไปทางซ้ายทางขวาลงขึ้น นะครับ หรือเป็นภาพเฉียงก็ได้ครับ เป็น isometric ก็ได้ ได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเลย นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ ทีนี้อ่ะผมจะคลิกวางนะครับ ไปตามวิวที่เรากำหนด ก็คือมาทางขวาคลิกวาง ด้านล่างคลิกวางนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ไอ โซ นั่นเองนะครับ เมื่อเราคลิก กำหนดนะครับ แต่ละวิวเรียบร้อยแล้ว เรากด Enter ได้เลย นะครับ โปรแกรมก็จะสร้างเป็นภาพ Hidden ตามที่ผมกำหนดไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เช่น บอก Dimension ต่างๆ ได้นะครับ อ่าก็คลิก ที่วัตถุได้เลยนะครับ บอก Diameter นะครับ บอกในส่วนของ Radius นะครับได้เลย เนี่ยฮะ หรือจะวัดขนาดนะครับ ที่เป็นเส้นตรงนะครับ หรือตามระนาบเส้นก็ได้นะครับ เลือกได้เลย เนี่ยฮะ สามารถที่จะวัดขนาดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราว่าอ่าเรากำหนด ทุกอย่างเรียบร้อยบอกขนาดไปแล้วนะครับทำอะไรได้อีก หลังจากวางไปแล้ว เช่น เราต้องการแก้ไข เราสามารถกดที่วิวต่อได้นะครับปึ๊บ จะเห็นแท็บของ Drawing View เกิดขึ้น คือมันสามารถที่จะ กด Protect View นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือ Projected View ก็คือสร้างวิวต่อจากวิวเดิมนั่นเองอ่ะถ้าผมกดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ต่อเลยนะครับ ต่อจากวิวเดิม อันนี้ผมไม่เอานะ cancel เลือกใหม่นะครับ edit view ก็คือไปแก้ได้ครับ กด edit view นะครับแล้วขึ้น choice ให้เลือกซึ่งตรงกับด้านบนที่เป็น ribbon อ่า ribbon tab ของ drawing view editor นั่นเองนะครับ เช่น ตัวนี้เราต้องการเป็นเฉดก็เลือกได้เลยนะครับ ต้องการสเกลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้เลย ถ้าไม่เอาก็กด cancel หรือกด exit ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ลองเลือกใหม่อีกทีนึงปุ๊บ ครับจะเห็นนอกนอกจากที่เป็น drawing view นะครับ ตรงนี้เป็นการอัปเดต view นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะคลิก view ไหนก็ได้ ให้มันอัปเดตถ้าเรามีการแก้ไข part ที่หน้าโมเดลนั่นเอง หรือเขียนเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ กดกลับมาที่ layout เอ สี่ ครับ ลองกดกลับไปนิดนึงนะครับ จะเห็นว่ามีแท็บของ layout เกิดขึ้น ซึ่งแท็บ layout ที่เราจะใช้ได้ในส่วนของ Base View นะครับ ก็จะมีตรงนี้ Update View อันนี้คือการติ๊ก Auto Update View นั่นเองนะครับ ถ้าเรามีการแก้ไขอะไรให้มันอัปเดตตลอดเวลา แต่ถ้าเราติ๊ก off จะไม่มีการอัปเดตก็คือติ๊กอีกทีนึงมันจะเป็น off ถ้าติ๊กอีกทีนึงมันจะเป็น on นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนกับหน้าเมื่อกี้นี้ก็คือกดวิวไหนก็ได้ที่เราต้องการให้อัปเดตครับ ส่วนตรงนี้ ก็คืออัปเดต วิวทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ส่วน X ตรงนี้นะครับก็คือ export view นะครับ export view ก็คือสามารถที่จะเลือกวิวในหน้า layout ไปออกที่หน้าโมเดลนั่นเอง นะครับ ก็กดที่ export view ดูเลือกวิวนี้นะ กด enter ดูครับปึ๊บ เนี่ยครับมันจะกลับมาที่หน้าโมเดล ซึ่งเราสามารถ ตอบ yes เพื่อที่จะให้มันสวิตช์ก็คือการปรับวิวเป็น top view ได้เลยนะครับ ในการวาง ผมคลิก yes นะครับปึ๊บเห็นไหมฮะมันจะปรับเป็น top view ให้ เราสามารถที่จะลาก เพื่อกำหนดจุดวางของภาพฉาย สอง ดี ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้กลับมาที่ เอ สี่ สาม ดี นะครับ ทำอะไรอีกได้ไหม อ่าก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนวิวได้ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ edit view นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า edit อย่างเช่นที่ผมบอกผมอยากเปลี่ยนเป็นภาพเฉดก็กดเป็นเฉดแบบนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมมันจะเฉดให้เลยนะครับแต่อันนี้ผม cancel นะ หรือต้องการตรงนี้ปุ๊บ กดในส่วนของ Edit View นะครับ เลือกปรับสเกลก็ได้ เลือกโชว์ไม่โชว์เส้นขอบก็ได้นะครับ หรือกดเฉดหรือเฉดเป็นแบบโชว์เส้นซ่อนด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคไปเลย เห็นไหมฮะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำภาพฉายจากหน้าโมเดลมาออกที่ Layout นั่นเอง เพื่อเป็นภาพฉาย สอง ดี เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ในการสร้างแบบสั่งงานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง Base View นะครับ ที่มีใน ZWCAD สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอเคครับผม